สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
มีเรื่องราวให้ขาเมาส์ได้ทำการบ้านกันอีกแล้ว เมื่อล่าสุดมาดามกุ๊กกิ๊กได้ออกมาเมาส์ข่าวของคู่รักหน้าเด็ก ที่ดูเหมือนความสัมพันธ์จะสั่นคลอนซะแล้วหลังแต่งงานกัน เพราะฝ่ายชายเจ้าชู้ไม่เลิก โดยระบุว่าคู่รักหน้าเด็กคู่นี้สวยหล่อเหมาะสมกันมาก ทั้งคู่เป็นคนดังที่ทำงานในวงการบันเทิงมานาน แต่ก็โดนจับตามองตั้งแต่คบกันว่าจะคบกันได้นานจนแต่งงานหรือไม่ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และนอนยันว่ารักกันมาก จะไม่มีวันเลิกรากันเด็ดขาด แต่ความต่างคนต่างมีข้อเสียในตัวเยอะมาก จนถึงขั้นฝ่ายหญิงออกปากว่าฝ่ายชายจะไม่เปลี่ยนสันดานเลยหรือทำเอากับถึงขั้นของขึ้นกระทบกระทั่งกัน และอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนก็เพราะความเจ้าชู้ของฝ่ายชายที่มีมาตั้งแต่ก่อนคบกับฝ่ายหญิง แม้จะคบกันแล้วก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมนี้ อีกทั้งฝ่ายชายยังออกเที่ยว ดื่มเก่ง เมาเก่ง หยอดเก่ง แต่พอจับได้ก็บอกว่ารักแค่เธอคนเดียว ฝ่ายหญิงก็ทนคบหาอยู่ แต่สุดท้ายก็จับได้อีก ล่าสุดจับได้ว่าฝ่ายชายมีกิ๊กถึง5คน ซึ่งสาวๆแต่ละคนส่วนใหญ่เป็นแนวนักศึกษาสายเปรี้ยว สวยเฉี่ยว สวยแซ่บ งานนี้เล่นเอาทางบ้านของฝ่ายหญิงยื่นคำขาดว่าให้ห่างกัน แต่ฝ่ายชายก็หาแคร์ไม่เพราะออกปากขอเลิกเฉย จนฝ่ายหญิงอึ้งและพยายามยื้อ ซึ่งฝ่ายนั้นอยากเลิกเต็มทน จนต้องลุ้นว่าเมื่อไหร่ฝ่ายหญิงจะเลิกทนตัดใจแยกทางไป
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ